ก็วันนี้มารีวิวโรงเรือนนะคะ FC บอกว่ารีวิวโรงเรือนให้ดูหน่อยนะคะว่าทำยังไงนะคะ อันนี้โรงเรือนอันนี้ก็จ้างช่างที่เขาเป็นช่างเชื่อมเหล็กมาทำนะ ไม่ได้ซื้อมานะคะ แล้วก็เราก็ซื้อเหล็กมาให้เขานะคะ เหล็กก็เป็นเหล็กกัลวาไนต์ เหล็กกัลวาไนต์ขนาด 1 นิ้วนะคะ เป็นเหล็กเหลี่ยม เป็นเหล็กเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นกันสนิมนะคะ เหล็กเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 16 เส้นนะ 16 เส้นนะ แล้วก็มีความกว้างของโรงเรือน เราจะทำแบบจั่วหลังคานะคะ เพราะว่าช่างเขาบอกว่าถ้าเราดัดเหล็กโค้งเนี่ยจะเป็นการยากนะเราต้องไปจ้างเขาอีกทีหนึ่งให้ดัดโค้งนะคะก็ต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะคะ อันนี้เราก็เลยทำเป็นจั่วบ้านเลยนะคะ ช่างเขาก็จะเนี่ยประกอบจั่วหลังคาก่อนนะคะ ที่เห็นนะเขาประกอบเป็นจั่วหลังคาแล้ววางวางวางไว้เลยนะคะ แล้วเขาถึงจะมาเอาเหล็กเนี่ยใส่ทีหลังนะเขาจะทำเหล็กเนี่ยใส่ทีหลังทำเหล็กขาเนี่ยนะคะก็จะมีความสูง 2 เมตรนะคะเนี่ยความสูงขึ้นไปเนี่ยนะคะ 2 เมตรนะแล้วก็ความกว้างข้างหน้าโรงเรือนเนี่ย5 เมตรนะ5 เมตรเนี่ยเราเหล็กมันยาว 6 เมตรใช่ไหมคะเราก็จะตัดเอาเหล็กเนี่ยส่วนเมตรนึงไปทำจั่วนะทำจั่วตรงนั้นนะคะเนี่ยตรงจั่วขึ้นนะคะ แล้วก็ความยาวไปตลอดเส้นเหล็กเลยนะคะ 6 เมตรนะแล้วเสาเนี่ยก็จะมีเสาทั้งหมด 4 เสาด้วยกันเสาหนึ่งอ่ะแต่ละเสาเนี่ยก็จะห่างกัน 2 เมตรนะคะ เสานี่ 2 เมตรนะคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็เป็นจั่วไปแบบนี้นะคะ มีเหล็กขวางนะคะเดี๋ยวเราก็ไปตั้งเลยนะคะ แล้วแม่เราก็เอาอิฐบล็อกรองก็ได้นะคะ ถ้าดินแข็งๆเราก็ไม่ต้องรองนะคะส่วนตรงนี้นะที่ยึดนะเรามีที่ยึดตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับกันโยกกันโยกนะกันโยกกันโยกหรือว่าเราจะยกย้ายไปไหนนะคะ ขาตรงนี้เขาก็จะไม่ฉีกออกนะคะ แล้วพลาสติกนะคะพลาสติกนี่ก็จะเป็นขนาด 200 ไมครอนนะคะ เพราะว่าสวนของเราเนี่ยอยู่กลางแจ้งอยู่กลางที่โล่งนะคะ ลมแรงนะ ก็เลยต้องใช้ความหนา 200 ไมครอนนะคะ แล้วก็กัน UV 7% นะ ดีมากๆเลยนะคะ 200 ไมครอนเขาเหนียวมากๆเลย ลมนี่ก็พือพึบพับพึบพับนะเขาก็ไม่ฉีกขาดนะเขาจะยืดหยุ่นด้วยนะคะ พลาสติกอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็พลาสติกเนี่ยเราจะสั่งมาเผื่ออย่างละนะ ความกว้างเนี่ยความกว้าง 6 เมตร ความยาว 7 เมตรนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 ไม่เกิน 1,500 บาทนะคะสำหรับหลังคาพลาสติกนะเราก็เอามาคลุมเลยนะ คุณนายก็ทำเองด้วยนะคะ ไม่ได้ทำยากเลยนะคะ เวลาคลุมนะคะ เวลาคลุมพลาสติกเนี่ยเราก็เอาพลาสติกขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็เนี่ยเอาลวดมัดเลยนะคะ เอาลวดมัดเนี่ยเอาลวดมัด เอาไม้ไผ่ลงมา เพราะว่ามันจะเผื่อลงมาอยู่แล้วนะคะ เผื่อลงมาประมาณ1ศอก แล้วก็เอาลวดมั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 ดเลยทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้จ้างช่างเยอะ ก็ส่วนที่จ้างก็คือโรงเรือนนี่แหละค่ะ โรงเรือนเนี่ย เราก็จ้างช่างบ้านๆนะคะ ช่างที่รู้จักกันแถวแถวบ้านนะคะ ก็ ราคาเนี่ยเขาก็คิดต่อโรงเรือนอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ เฉพาะค่าจ้างช่างนะคะ เขาก็เชื่อมเขาก็ทำให้เสร็จเลยนะ แล้วส่วนเหล็กกับ เหล็กเนี่ยเฉพาะเหล็กเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะคะ เหล็กนี่เส้นหนึ่งไม่ได้เอาความหนามากนะคะ ความหนาน้อยสุดก็เส้นละ100กว่าบาทค่ะ ก็ตกอยู่ที่ไม่เกิน 7-8,000 นะคะหนึ่งโรงเรือนอ๋อยังไม่รวมหลังคาพลาสติกนะไม่เกิน 10,000นะคะ อันนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะสำหรับ 5 เมตร บาง 5 เมตร ยาว 6 เมตรนะก็จุผักได้มากมายเลย หรือทุกคนจะทำเล็กๆกว่านี้ก็ได้ก็ย่อส่วนลงมานะคะทำเล็กๆ แล้วก็ เอาไปวางไว้หลายๆที่ก็น่ารักดีนะคะทุกคน <laughs>